หำงัว ปิ้งหำงัว หากก็เคยกินครั้งแรกในชีวิต <laughs> หาสิชิมปิ้งหำงัว หำงัว เล็บมือในกระทะ
อะไรนะเลย ความรู้สึก
นุ่มๆ นุ่มๆ แซ่บจ้ะ
บ่
บ่ได้ขิว
บ่ได้ขิว
อืม เอาพูดละสองหำ เออเอาพูดละครึ่ง
เข้าไปไหน ไปอยู่ไหน
อ่ะมื้อสวยนี้เพิ่นไปสวนน้องอันขี่รถถีบไป
ถ้ารูปออกคนน้อย
วันนี้ขี่รถถีบไปว่าซั่น
ไอโลไอโล ไอโล โอ้ย
งงแล้วใส่ตังหูให้
อืม
เอายานนะบัดนี้
แท้หำให้หำมัน ก็หูแต่น้อยแท้เนาะ
ยานนะบัดนี้
โอ้ให้ได้ให้ว่าไปบ้องอยู่ตลาดเช้า
แม่นวะ
<laughs> อยู่ทางงอนเขาบ่บ้องเขาว่า
น้อยเพิ่นว่า
บ่อน
อันนี้แม่เพิ่น
คนบ้องบ่อยู่
เพราะเพิ่นงงแน่เนาะว่าหลายคนแท้มาสิว่า
อืม
เออ
เอาเอามาให้แม่อย่าเล่นเลยเดี๋ยวพ่อพาน้องไปพุทธ
หลายคนเนี่ย
หนูควรไปที่ไหนล่ะ
นะ
ไผมา
อืม ยังไม่ได้เว้าอย่างปานนี้
เจนี่ก็ได้ เจนี่ก็ได้
ก็มีแต่ว่าอยู่
ปฏิเสธเนาะเออเจต้าเนี่ยเจต้านี่นะเจ้าเจต้าเนาะ เนาะนี่ในเราวะ
เฮ็ดเวียกแล้วก็พักกินข้าวไปนำแม่ครัว
ได้
ก็จะมีแกงงัว ลาบงัว ปิ้งงัว
อุ้ยลูกก้อนใช่ไหม
แจ่วเพีย
กินไปเลยว่าเจนกินอะไรผัดไทย นมงัวน่ะน่ะน่ะมันมันมันยุมันยะแต่นมงัวนี่
ห่ำงัวนมงัว
พ่อมึงขัดปิ้งก็ได้นมงัวมันแซ่บ
นมงัวกับห่ำงัวปิ้ง
นมกับหำงัวกับเอ็น
เออ ห่ำงัว
อืม
จับปูจับสารของไผของเราเด้อยกเสือเก้าเท้าเสือหัวเด้อ พาถวายของข้าเจ้า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธั ทานังมี สังคตังวุตุ ทุติยัมปี ทุตินัง วัตเมทานัง ทานังเม ปาริสุทธัง อาสาวะ จิตแต่เสียงพอทำดี ทุกคน ขอให้ได้เป็นคนดี ผู้ที่พ่อเป็นคน ขอให้ได้ล้น ของการพวกเราทั้งหลาย คนทุกคนทุกคน
ไก่
ที่เป็นบอกกัน สาธุ
อันนี้ไก่อบ
สาธุ
กันตังธัมมานุภาเวนะเวนัสมินโตนันโตเนมิตังอวมังคารัญจัญญตมานังพุทธโกนะสัตโนอาภะคะวะโตสุปินังอาคันตัง เวนัสันตุรุกปตาจานิรุขพยาปตาจานิพยาสุขปตาจานิสุขวันตุสัพเพวิปานิโนเอตาวตาจาเมสัมปตังปุญญังสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติ กานังกานันตุสัพพยาสิลังรักันตุสัพพะภาวนาภิยาตาวันตุกัสันตุเทวตากาสัพเพโก นาสุขิตาวิโลลาวุนาสัสเนอโรคาสุขิตาวนาสาสัพเพยติปิสกตวะ
เทศในกองทองใจตาไปใจมาบาปคนนั้นจะแก่เขาที่เขาเดินเขาวันเขานั่งเขาตั้งพระสุขเขาพระเสาแสงพระพระพุทธบุตรพระสัพพะสัตว์กาลที่ควรจะไม่ตั้งใจพุทธ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุนะโมตัสสะโภระตนะตยสัมมาสัมพุทโธวายโยตยังมะตาวัสตุเมตนะโมโนตยังมัจจปเจอุปทาวยถาสัพพะทานานิพุทธกัสสะปริภาวสันตุ เออตัวได้เอาใส่เสากลางเด้อใส่กลาง กระทงน้อยเอาใส่สี่เจ็ดหัว
เอาตั้งอกตั้งใจคารวะสาธุ
ปทา กายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเต ปทากินานิกาตวานาลพันตเต ปทากิเน สาธุ
อันหนึ่งนะ พี่น้องเพิ่นมาโฮมกันรถตั้งสิบใบคัน นี่มันสร้าง
ปทุม
สบายดี กินข้าวกับเฝอ
เออ แม่นปะ
กินข้าวกับเฝอ
หลายอันอยู่แต่หากินบ่ได้ในลาบก็มี
เด้ ป้าผ่าว่ากินข้าวกับปลาแห้งคุณ
เออ ไปซ้อเอาเด้
เอาแท้เอาว่า
ซ้อเอาได้นะอยู่ได้กินเฮาบ่ฮู้
สิเอาเส้นหงเมือก็คือเอาหลายแท้กูเด้อ
เฮาบ่ฮู้อัน
<laughs> ปลาแห้ง
ว่าเขาเจ้าของกินไว้ใส่ซอกเอา
เอออันนี้
นี่นี่อยู่นี่
อิ่มละอันนี้เลย
ป้าผา
สุดใจยืดขึ้นหน่อยนึงเจ็บแหงวะ
เจ็บแห้งบ่
บ่
เจ็บแอวอะ
หันหน้ามาพี่ ตัวถุง
กินข้าว
มีอยู่ว่าเรา มีเหล้าอีกแล้วกินเหล้าอีกว่า
อ้าว ตั้งอกตั้งใจเด้อเด้อ มาเนาะสถานทองที่อยู่คอยดูด้านใต้เงินเกี่ยวทุกประการ โอ้มันจวนมันให้จะถูกมาจะบังเบียดไว้ปัญญาให้ก่อเวรเบียดไก่ใส่โยใส่
ยินพอถ่ายนะ คือระวอนถ่าย
ไม่ยังมาจากเมื่อนั่นก็นอดผัวละ
วันที่สิบเจ็ดก็สิเมือละวัน
ก็นอดผัวก็นอดลูกแล้ว
มื้อนี้ละวันที่เท่าไหร่นี่เนาะ
โอ้ขึ้นฮอดคู่มือ
พ่อแม่อยู่ทางขวาผัวอยู่ทางซ้าย
เออ
เออ
อ๋อ
แต่พอไปทางซ้ายจะเลยแง่งเลยเนี่ย
ยังเลี้ยวซ้ายอยู่ <laughs> ไปทางนั้นไปทางซ้ายแล้วคือนอดบ้านละ
เออพ่อแม่เขามันอยู่ทางขวา หันผัวลูกมันอยู่ทางซ้ายหันเห็นบ่
บินทาง
ได้นะ
ไปทางซ้ายจะเลยแง่งละ
ซ้าย เอออยากเมือละ
โอ้ยก็ว่าจากเมื่อไวเลยเนาะวันนี้
ไปแล้ววะวังเวียงวัง
ผู้มัดอยู่นี่บ่ได้มัดให้อยู่จากคนเต
ไปแล้ววะ
โอ้บางเวียงไปละ
ไปละเนี่ย มานี่กับเมืองเฟืองวังเวียงเท่านั้นแหละ
จบจบจบ
เออ